ครับ พี่น้องก็มาฟังข่าวนี้กันนะครับ จากสยามรัฐนะครับ วันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หัวข้อข่าวนะครับก็พาดหัวข่าวว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านแห่ร้องนายกวอนเลิกพระราชบัญญัติเทศบาล อ้างทำแตกแยกกระทบ มั่นคงนะครับ ก็มาดูกันเนื้อข่าวว่ายังไงนะฮะ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับสำนักงานกพ.กลุ่มชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยสมาคมนักปกครองแห่งประเทศไทยและชมรมชาวปักใต้จำนวนประมาณหนึ่งร้อยคน นำโดยนายยงยศแก้วเขียว นายกสมาคมและประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรื่องขอความอนุเคราะห์พิจารณายกเลิกพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา สี่ มาตรา สิบสอง วรรคสอง และมาตรา สี่สิบแปด และพิจารณาการดำรงตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนครของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกตำแหน่งของตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้ตามที่กระทรวงมหาดไทยมีประกาศยกฐานะท้องถิ่นเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนคร ทำให้มีการ เลือกตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านในท้องถิ่นที่ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนครตามพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งปัจจุบันมีหลายพื้นที่ที่ถูกยกเลิกตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อบ้านเมืองและประชาชนดังนี้ หนึ่ง ทำให้ประชาชนเกิดความแตกแยกแบ่งเป็นฝักฝ่ายเพราะว่าจะมีการยึดประโยชน์ของพรรคพวกหรือกลุ่มการเมืองกลุ่มฐานเสียงของนักการเมืองเท่านั้นประชาชนจะไร้ที่พึ่ง สอง ทำให้ขาดตัวแทนที่จะคอยเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐและประชาชนขาดการตรวจสอบถ่วงดุลหรือตรวจสอบจากหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สาม ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเพราะว่าจะไม่มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในอีก จึงขอความอนุเคราะห์พิจารณายกเลิกพระราชบัญญัติดังกล่าวและพิจารณาการดำรงตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนครของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกตำแหน่งของตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ และรวมถึงพิจารณาระเบียบการขอราชการ และและรวมถึงพิจารณาระเบียบการขอราชการกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้านยังคงดำรงตำแหน่งในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนครได้หรือไม่ และให้กระทรวงมหาดไทยเร่งส่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ฉบับที่ สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาตรา สาม ให้เพิ่มเติมต่อไปนี้เป็นวรรคสองของมาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ เป็นข่าวนะฮะที่ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับไปยื่นหนังสือต่อทางนายก รัฐมนตรีนะครับ เพื่อจะขอเลิกพระราชบัญญัติเทศบาลนะครับโดย ให้ผลว่าทำให้เกิดความแตกแยกของประชาชนและกระทบต่อความมั่นคงนะครับโดยข้อ ข้ออ้างข้อ ที่หยิบยกขึ้นมาก็มีอยู่สามข้อนะครับก็ พ่อแม่พี่น้องก็ลองพิจารณา กันต่อไปนะครับก็จะติดตามข่าวมาให้ชมกันต่อไปครับผม